แพลตฟอร์มออนไลน์ครับ ฝ่ายแดงครับยอดชาญชัยรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วครับ น้ำเงินโล่เงิน ศิษย์เทพนากลางครับเอาละครับยกนี้เกม เปิดเต็มที่แล้วครับ เอาครับเสียบในอย่างเดียว เอาครับวางแข้งขวาครับโล่เงิน เปิดเกมเดินเข้าไปครับติดบังทางด้านของยอดชาญชัยครับยอดชาญชัยนี่ ช้าๆแต่ชัวร์แล้วครับไม่รีบไม่เร่งครับวงในก็ดูครับกดแขนไล่แขนล็อกเอาไว้ครับ โล่เงินไม่สนครับพยายามจะใช้ความแข็งแกร่งครับเบียดเข้าไปแล้วก็จังหวะนี้ทำได้ดีครับแม่ไม่ได้ทำอะไรครับแต่ว่ามันได้เหลี่ยมได้ทรงครับ เดินต่อครับทางด้านของโล่เงิน วางแข้งขวาติดบังแข้งขวาอีกทีไม่ถึงครับพอไม่ถึงก็ขวาในเลยครับแต่ว่าดูจังหวะนี้ครับยอดชาญชัยล็อกแล้วก็แทงคาแต่ว่าโล่เงินไม่สนครับจะคาก็คาไว้ครับผมไม่สนผมจะใช้ความแข็งแกร่งผมยัดเข้าไปครับดันขวางหน้าดันแทงเอาแล้วครับเสียบได้แล้วโล่เงิน ไม่หลังจากใช้ความพยายามอยู่นานครับ ทำได้สำเร็จแล้วครับไม่หยุดครับเดินต่อ
โล่เงินนี่ประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวหลุดหลุดโดนซ้ายทันทียอดชาญชัยนี่ขยับขยับแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่ถือว่าเป็นอาวุธที่เฉียบขาดเลยนะครับที่อาวุธที่ถนัดแล้วก็มีแทงซ้ายแต่ว่าโล่เงินพยายามจะเบียดจะชนปล้ำในมาโดนลูกขวางเอาไว้นะครับแต่ก็ยังไม่สน ขยับเข้าไปหา มาดูว่าเกมการชกดูหลุดโอ้ยพยายามจะเกี่ยว แล้วก็มีความพยายามจริงๆโล่เงินนี่แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นมวยที่ชกสนุกอยู่แล้วครับ
คนหนึ่งก็ตั้งรับครับใช้เหลี่ยม มวยคอย ตั้งรับครับอีกคนหนึ่งนี่ก็เดินเปิดเกมแล้วครับมีแข้งเปิดทางแล้วก็ท้าชนวงในครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับดูครับตั้งคนทำได้เอา เข่าขวาของโล่เงินทำได้ครับแต่ว่ายอดชาญชัยอืมหลุดครับโดนขวาคืนเอาแล้วครับเริ่ม กลับเข้าสู่เกมครับทางของโล่เงินแต่ว่าดูครับยอดชาญชัยไม่ยอมครับจังหวะตัวเองเพียงพล้ำนี่พยายามจะมีลูกจากครับลูกเอาคืนให้เห็นแล้วครับ
เรียกว่าอย่ายุบอย่าย่นยอดชาญชัยโล่เงินนี่ไม่สนเบียดก็ไม่ชวนตลอดออกแข้งขวาแล้วก็ดูวงในความแข็งแรงเริ่มจะโชว์ความแข็งแรงแต่ว่ายอดชาญชัยนี้ได้เหลี่ยมมาเข้ามาช่วยคอยขวางคอยแทงสู้เอาละครับนี่แหละครับถูกคู่อีกแล้วครับคู่นี้
คือพี่จะเก๋าขนาดไหนผมไม่รู้ครับแต่ผมอาศัยลูกขยันครับ เดินเข้าไปครับ ทางด้านของ โล่เงิน
ขยับแหมไม่ได้จังหวะครับต้อง ถอยออกมาก่อนครับโล่เงินอ่ะเปิดเกมเดิน ยอดชาญชัยนี่มั่นใจในสไตล์ของตัวเองครับนี่ครับตั้งรับจับทางวงในไล่แขนตั้งครับ มีจังหวะยัดสวยๆขณะที่โล่เงินเองครับได้ลูกขยันแล้วครับเปิดเกมเดินมีแข้งขวานำทางครับ โอ้โหผ่านครึ่งทางครับหมดยกสามเดี๋ยวว่ากันต่อครับเหลืออีกสองยกครับมาตามต่อยกหน้าครับ ว่าใครจะได้รับการชูมือครับ ทั้งคู่ยังอยู่ในเกมของตัวเองครับมีจังหวะทำได้มีจังหวะพลาดเอาแล้วครับแลกแข้งครับซ้ายกับขวา ยอดชาญชัยซ้ายโล่เงินขวาครับอ่ะยกนี้ยอดชาญชัยไม่ถอยแล้วครับดูครับขยับเปิดเกมเลยครับเตะตัดล่างครับจังหวะเตะพร้อมกันครับแต่ว่ายอดชาญชัยนี่เร็วกว่าครับแหมได้ไปหนึ่งล้มครับโล่เงินขึ้นมายกนี้โล่เงินเองก็ช้าลงครับเพราะว่าปรับแผนครับไม่เดินแล้วครับออกมาตั้งรับบ้างครับ ยอดชาญชัยเปิดเกมเดินเอาครับคนละแข้งสองแข้งทำได้ดีเอาครับโล่เงินเดินได้แล้วครับแหมหลังจากที่ดู ท่าของยอดชาญชัยเอาแม่พอทำได้ก็มีครับโล่เงินมีลูกตั้งกำแพงขวางบ้างครับเอาคืนครับ เดินต่อครับทางด้านของโล่เงินแข้งขวานี่ครับยอดชาญชัยพยายามจะเตะล่างอ่ะมาดูในครับ ยกนี้ครับยัดไปคนละทีจังหวะสุดท้ายอยู่ที่ใครอยู่ที่ใครเอามาดูครับยังได้ลุ้นอ้าวแม่จังหวะสุดท้ายไปทางโล่เงินครับจังหวะนี้สวยเลยครับ
เริ่มโชว์ความแข็งแรงให้เห็นเบียดเข้าไปเรื่อยชวนทะเลาะไปเรื่อยหลักเหลี่ยมไม่สนมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็ปล้ำใน ยอดชาญชัยพยายามจะขวางแล้วก็แทงสู้มาดูจังหวะล็อกโอ้โหเอาละครับตีกันไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
โอ้โหเกมเบียดของทางด้านโล่เงินที่ทำได้ดีครับ ค่อยๆเดินเข้าไปต่อครับค่อยๆเดินเอาเจอแข้งซ้ายครับอย่าค่อยๆเดินครับน้องครับเบียดเข้าไปครับเบียดครับน้องครับ จังหวะแรกแข้งครับ จิ้มหมัดซ้ายตรงครับ เอาวงในครับแทงขวาแทงเข่าขวาครับยอดชาญชัย
เรียกว่าถ้าโล่เงินเดินช้าจะโดนแข้งซ้ายทันทีต้องถึงตัวตลอดนี่แหละครับมีแข้งขวานำมาเหมือนกันเรียกว่าสู้ยิบตาไม่สนเกมการชกก็ยังแลกกันสนุกนะครับตอนนี้นี่ยอดชาญชัยก็ได้เหลี่ยมได้เชิงอาศัยความเก๋าเข้ามาช่วยแล้วครับ
ชั่วโมงนี้ไม่ต้องยืนคุยแล้วครับเดินเบียดอย่างเดียวครับโล่เงิน ถ้ายืนคุยเนี่ยโหเสียเปรียบทุกทีครับแข้งขวานำไปก่อนครับเจอเข่าแทงคืนมาครับพี่ทิพย์ครับ
ทีมงาน ดูครับอ่ะพยายามเร่งครับทีมงานโล่เงินสั่งให้เร่งโล่เงินก็เร่งครับขณะที่ทางด้านของยอดชาญชัยนี่เหลือบมองทีมงานตลอดแล้วครับในช่วงนาทีสุดท้ายของยกนี้ครับ หันไปดูแล้วครับว่าจะสั่งเกมยังไงครับเพราะเขาเองก็มั่นใจครับว่าโซนนี้เนี่ยดูได้เปรียบครับแต่เพื่อความชัวร์ก็ต้องเหลือบมองทีมงานแล้วครับว่าจะเอายังไงดีครับเนี่ยครับ
เรียกว่าพอปล้ำได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์ก็มาเลยโล่เงินต้องพยายามชนเข้าไปยอดชาญชัยดูการยืนมวยนี่สวยหลุดพอหลุดนี่โดนซ้ายแต่ว่าโล่เงินนี่ไม่สนยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเบียดเข้าไปเรื่อยเรียกว่าออกอาวุธตลอดหัวใจนี่ถือว่าเกินร้อยหลักเหลี่ยมนี่อยู่กับยอดชาญชัยแน่โอ้ยโอ้ยแข้งขวาสามดอกนี้นี่เข้าไปนี่สวยแล้วครับ
เอา โอ้โห ชุดนี้โอ้โหเป็นเรื่องหรือเปล่าครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ทางด้านของโล่เงินยังอยู่ในเกมแล้วครับแม้ว่าจะเห็นแล้วครับว่าบางทีบางจังหวะบางช่วงนี่อาจจะเพลี่ยงพล้ำครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาอยู่ในเกมคือความขยันความอดทนความดื้อเลยครับไม่ยอมครับดูครับเดินลุยตลอดครับทางด้านของโล่เงิน
โอ้
แต่ว่ายอดชาญชัยเองก็ตั้งรับในเกมของตัวเองได้ดีไม่แพ้กันครับ
อ่ะเก๋าอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหดอกนี้เวลาคล้องได้นี่แทงสวยเลยแล้วก็เริ่มจะดีขึ้นมาเอาแล้วครับถึงชิงดำเลยครับมวยคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันยกสุดท้ายครับ โอ้โหคู่นี้ได้อย่างเสียอย่างครับ
อ้าว
จนเบียดกันจนถึงชิงดำยกนี้แหละครับ
ครับ อ่าชิงดำเลยนะกำลังจะถามพี่ติ๊บดูพอดีว่ายกนี้ชิงดำหรือเปล่าพี่อาลีพูดไปแล้ว
อืม ชิงดำ
<laughs> ชิงดำครับเอาเป็นว่าชิงดำ
ชิงดำแล้วครับสามนาทีสุดท้ายครับเปิดเกมต่อครับทางด้านของโล่เงิน ยอดชาญชัยก็ไม่ได้ถอยไม่ได้หนีครับดูครับปักหลักแรกแต่ว่าจังหวะนี้ครับแม่ทางด้านของโล่เงินถือว่าทำได้สวยแล้วครับ แต่ว่ายอดชาญชัยพยายามจะแทงเอาคืน
ยกนี้นี่ดูว่ายอดชาญชัยนี่เป็นฝ่ายมาเดินเข้าหาบ้างปล้ำในตี โอ้โหเอาละยกนี้เปลี่ยนเกมนะครับไม่ตั้งรับแล้วออกมาเดินโล่เงินก็ไล่แขนแทงสู้เกมการชกก็ยังคงสนุกดูเดือดครับคู่นี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสองนาทีครับ
สองนาทีคือคำตอบครับ ดูกันที่อาวุธนับกันที่น้ำหนักครับแข้งขวามาบังได้นะเดินเข้าหาค่อยๆขยับครับ เอาซ้ายแล้วก็เนี่ยซ้ายคืนเหมือนกันครับแหมโอ
โอ้โห
้ เตะไม่ชัดแต่ชัดที่ลูกล้มไปแหละ
เสียหายไหมครับแบบนี้ครับเอ้ายังมั่นใจอยู่ครับยอดชาญชัย
เทลงไปลูกนี้นี่เสียรูปเสียทรงไปนะครับเอาตอนนี้ก็พยายามพื้นจ่าเจที่บอกให้เดินให้เดินเบียดเลยเบียดเลยแต่ว่าโล่เงินนี่มาชิงเดินก่อนเอามาดูกันนะครับ เอาขยับอีกแล้วตอนนี้เริ่มได้ใจเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้โหแข็งแรงจริงๆครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับหนังชีวิตเรื่องนี้ครับจะจบด้วยการที่ใครเป็นพระเอกและใครเป็นผู้ร้ายครับ ค่อยๆขยับเข้าหาแล้วแหละครับเป็นฝ่ายขยับครับ ยอดชาญชัยยอดชาญชัยเห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้วครับ โอ้โหเตะไปกระสอบเลยครับทีนี้ครับ โอ้โห ที่มุมน้ำเงินนี่คุณแม่กระโดดพื้นสุดหมดแล้วครับ แข้งขวาครับขวาอีกทีเอ้า โอ้มากู้หน้าให้โล่ทองครับ
ชุดนี้นี่แทบจะเตะสารภาพเลยนะครับหมดเกลี้ยงหมดถังไปเลยโอ้โหดูโดนเข้าไปโล่เงินก็พยายามจะเช็คบินให้ได้เลยนะครับยกสุดท้ายแล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
ทางด้านของโล่เงิน
ไม่ยอมหยุดครับโล่เงินครับ แต่ว่าก่อนจากเมื่อสักครู่นี้ครับเหลือบไปมองทีมงานทีมงานโบกมือแล้วครับ มั่นใจผลงานครับโล่เงิน ขณะที่ยอดชาญชัยเอง ดูว่า จะยอมรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ตอนนี้สงครามบนเวทีนี่สงบไปแล้วนะครับ รอกรรมการตัดสินอย่างเดียวเหลืออีกครึ่งนาทีแต่ว่าโดนเข้าไปชุดนั้นนี่เบิ้ลแข้งไป สามสี่ ดอกนี่หยุดยอมเลย ไม่ทำแล้วโล่เงินก็ไม่ทำแล้วนะครับตอนนี้ อาชีพเดียวกันอย่างนี้แหละครับพอรู้ว่า คู่ต่อสู้นี่ยอมก็ไม่ทำแล้วครับอาชีพเดียวกัน ตอนนี้ยืนจ้องมองหน้ากันอย่างเดียวรอเสียงระฆัง หมดยกสุดท้ายดังขึ้นครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับของมวยคู่นี้ เชิงไม่สนชนลูกเดียวโล่เงิน หันไปทางไหนนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับเป็นทางด้านของ โล่เงิน ศิษย์เทพนากลางนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสนุกดูเดือดพลิกล็อกแล้วครับคู่นี้